นามเดิมด่านนอก เมืองดอกบัวไหม ชุมทางรถไฟ บึงใหญ่งดงาม ลือนามโต๊ะจีน ถิ่นหลานย่าโม เป็นคำขวัญที่ถ่ายทอดอารยธรรมอันทรงคุณค่าของชาวอำเภอบัวใหญ่ อันนำมาซึ่งรากฐานวัฒนธรรมแห่งการศึกษาที่ดีงาม วิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ สถานศึกษารางวัลพระราชทาน สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ประกาศจัดตั้งขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า บนพื้นที่สาธารณประโยชน์ของตำบลหนองแจ้งใหญ่ อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา มีพื้นที่ทั้งสิ้น หนึ่งร้อย ไร่ วิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ ได้ดำเนินการบริหารสถานศึกษา ให้ตอบสนองนโยบายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ให้ความสำคัญต่อการทดสอบมาตรฐานวิชาชีพ ทักษะวิชาชีพ และการประกันคุณภาพ ส่งเสริมให้มีการกำหนดเทคโนโลยีและสารสนเทศ มาใช้ในการพัฒนาระบบบริหาร ภายใต้การบริหารงานของ นายธีรชัยภูทอง ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ นางสาวภัทรนิตกอบโชคกุลวัฒน์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายกฤษธเนศจันดาอาจ รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นางสาวนิรมนอันทศรีดา รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ และนายก้องเกียรติอ่อนตา รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ วิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ เปิดทำการเรียนการสอนสองหลักสูตร คือ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช ประกอบด้วย สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชายานยนต์ไฟฟ้า สาขาวิชาช่างเชื่อมโลหะ สาขาวิชาช่างกลโรงงาน สาขาวิชาช่างไฟฟ้า สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาเมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ สาขาวิชาโยธา สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ และสาขาวิชาการโรงแรม หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส ประกอบด้วย สาขาวิชาเทคนิคเครื่องกล สาขาวิชาเทคนิคยานยนต์ไฟฟ้า สาขาวิชาเทคนิคโลหะ สาขาวิชาเทคนิคการผลิต สาขาวิชาไฟฟ้า สาขาวิชาเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาเมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ สาขาวิชาโยธา สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ และสาขาวิชาการโรงแรม วิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบทวิภาคี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสถานประกอบการ และจัดการเรียนการสอนรูปแบบทวิศึกษา ร่วมกับโรงเรียนมัธยมศึกษา วิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติมากมายดังนี้ สถานศึกษารางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลสถานศึกษาคุณธรรมอาชีวศึกษาต้นแบบ รางวัลสถานศึกษาวิถีพุทธ รางวัลโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย วิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ได้ดำเนินการตามอัตลักษณ์ของวิทยาลัยคือ ทักษะดีมีคุณธรรม นำเทคโนโลยี เอกลักษณ์ สร้างอาชีพและบริการ วิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพ ให้เป็นที่ยอมรับของบุคคลทั่วไป และทำให้เกิดการพัฒนาทุกด้าน ควบคู่ไปกับการพัฒนาเชิงปริมาณในด้านต่างๆ ส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาแสวงหาความรู้ บูรณาการความคิด โดยมีการเข้าร่วมกิจกรรมอย่างมากมาย จนบรรลุผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ จากผลการดำเนินการกิจกรรมต่างๆ โดยพัฒนาให้นักเรียนนักศึกษามีความรู้ การเป็นผู้นำ กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก ในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม และมีความเป็นประชาธิปไตย มีจิตอาสา สามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข และเหนือสิ่งอื่นใด คือการให้นักเรียนนักศึกษาเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข จึงสามารถสร้างคุณธรรมให้กับตนเอง และสังคมอย่างไม่รู้จบ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่วิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ และยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาบุคลากรที่มีคุณภาพ ในระดับสากลสู่สังคมต่อไป ดังปรัชญาวิทยาลัยที่ว่า ทักษะเยี่ยม เปี่ยมความรู้ เชิดชูคุณธรรม เป็นผู้นำทางเทคโนโลยี